สวัสดีค่ะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญค่ะ ก็เป็นเสื้อ free size ค่ะ คุณแม่ FC เฮ็ดมาให้พ่อได้เป็นค่าอาหารให้น้อง เป็นผ้าถุงด้ายมัดหมี่ก็มีค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ทางเบอร์พ่ออูด 0810058792 เพจก็มีค่ะ เป็นเพจขายของผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องอุ้มบุญก็ทักเข้าไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังอุ้มบุญ อัน อัน อันเฮ็ดหยังล่ะลูกสาวข่อยนั่นฮะ อันนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยปะปะอย่าเฮ็ดกันเด้ออย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดพี่เด้อนั่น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 ถอยถอย
อุ้มบุญนอนดิ
โอ้ยหนออันนั่นเฮ็ดหยังลูกสาวข่อยฮะเบิ่งค่ะหน้าตาเซยเลยถือพ่อให้พุ่นพุ่นพุ่นอันนั่นอย่าพุ่นนั่นนั่นนั่นทางนี้ก็เริ่มหาอุปกรณ์นั่นนั่นน้อยน้อยถอย <laughs> โอ้ย ลูกสาวข่อยเนยนอมีแต่ผู้เก่งๆสิหาหยังเยอะนี่ฮะเบิ่งสิรายงานพ่ออูดลูกชายแม่ว่อนตีกันละพุ่น <laughs>
ธรรมดาล่ะผู้บ่าว
ผู้เว้าหยอก <laughs> เอาเอ้ยหยังแม่บ่มีแนวกินบ่มีแนวกินบ่มีแนวกินโอ้ย หาแต่แนวกินลูกสาว แต่บ่มีแนวกินก็ อยู่บ่ได้พุ่น บ่แม่นหาหยังนะหาแนวกินหาพอแต่ได้กินปาก
เดี๋ยวก่อน นี่ตังกระไรเนาะ
หัน
แน่แน่ใกล้พี่เด้อ น้อย น้อยพี่เดียวเลย
มาพี่มาพี่มาพี่
น้อย ละ ไปหัว
<laughs>
มัดมือแม่กำลังขี่แม่แป้งแม่
เป็นหยังท้องอืดติ
เพราะว่ามันทายของอะไรดอก
นั่นนั่นนั่นผู้เบา
ขี่กองเดียวนึงเนาะ กำลังขี่อีก
ขนมว่าแค่นี้เหรอเอายาไปไหนบ้าง
เพราะว่าเวลาบอกกันแล้วเราไปตั้งเนี่ย ว่าอันไปเอาน้ำอยู่สนดเอามาเพื่อไว้เพราะว่า
ห่อนึง
เพราะว่าแป้งมันอยู่อันเอาไปจ่อนะยันมันเนี่ย
เอ้ย จะไปทางไหนอยากไปแล้ว หาแต่แนวกินนะพุ่นนั่น คู่เฮา ลืมตัวคู่ใส่กุ้งมาแต่เมื่อพุ่น เอาไปแล้วถังเอาไปแล้ว เอา จับอีหยังกัน เอ้ยเอ้ย หาอย่างน้อลูกสาวนี่หาแตะหมองสิอยากสิออกมาหากินแล้วคุณ เป็นจังใดทางในบ่อยากอยู่ติจังอยากดันออกมานี่ฮะ ฮะฮะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงค่ะได้พาน้อง มาหาเล่นกับน้องดาวค่ะออกกำลังกายก็เลย ย่างมาหา เล่นน้ำ เอ้ยเอ้ย หันนั่น อย่าเฮ็ดกันเด้อ นั่น อย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกัน
ดาวดาว
อย่าเฮ็ดกันนั่น เบิ่งเบิ่ง เอ้ยเอ้ย เออมีตังมีตัง โอ้ย โอ้ย
ถอยรถออกคุณไปจอดพอพิงเกี่ยวเขา
ให้อยู่บ้านบ่อยู่เลยแล่นมานำ
โอ้กับคุณเนี่ย ยามได้รถเนี่ยแล่นมาก
ไปหม้องใดก็แล่นนำก้นแหล้วเบิ่งเบิ่งค่ะ
โอเคมาเนี่ยนะ
เดือน
มากระดิ่งค่ะเป็นไรที่บ่ได้
ไปเดินถอย
มันเห็นดาบมาเลยเป็นแลนลัดปึ๊ดเลยว่ะ ก็บอกว่าเหมือนมาถึงเขาก็ตก
ได้ละทหารเป็น ดาวอยู่ข้างในสวัสดีครับคุณพี่
จะ สวัสดีค่ะ
ขยับรถมานิดหนึ่งได้ไหมครับ ยับมากไกล เดี๋ยวพี่เดือนเดี๋ยวกลัวพี่เดือนกว้าง ไม้
ก็มี
อุ้ยดูคลิปทุกวันเลย
ครับผมมากครับผมมาก
แล้ว
เชิญนะพี่
รถมาถึงไหน พอดีมาวัดนี้ก็เลยมา
FC น้องดาวค่ะได้มาหาที่บ้าน
ดาวดาวดาวอย่าเป็น ที่
ดาวอะไร
อุ้มงุนครับ
เอา
ดาว ดาวครับ แม่หมูดาวไปไหน
ไปทำความสะอาดอยู่ครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ เห็นประจำเลย
<laughs>
ดูประจำเลยค่ะดูตัวแสบเนี่ย ฉลาดมาก
นั่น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 อย่าเฮ็ดกันอย่าเฮ็ดกัน
ดาวดาวดาวเย็นพี่
เนี่ยอัน
ไหนดาวไหนเดือน
<laughs>
ไหนไปไหน
กระดิ่งแดงของหนูดาวอ่ะ
ครับผมใช่ครับ
ใส่สีขาวไม่สวย
ตัวนี้
จริงใส่สีแดงสวย สีแดงแรงฤทธิ์ใช่สีแดง
ตัวนี้ใครครับ
อันนี้
บุญ
เออใช่
ตัวนั้นใคร
เขาคล้ายๆกันแต่ว่าเจ้ามีเขาแบบ
เขามีนี่นายก็ออกไอ้งาก็ออกแล้วมานั่งเลยครับพี่
นั่น
ใช่หมา
แน่มีต้อนรับฝ่ายต้อนรับไม่ได้ล้างแล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่
ครับ
เหนื่อยมากไหมคะงานกฐินโอ้โหเห็นจัดกันน่าดูเลยอ่ะ
เบิ่งค่ะ ความวุ่นวายอุ้มบุญก็บ่อยากอยู่แล้ว
ดีมากเลย อันนี้เอาเข้ามา
อยากหิว
บางทีก็เอาไปหาโบราณด้วย
ครับ ก็เป็น เราว่าไปเล่นด้วยกัน
ใช่เขาอยู่ได้
กินได้กินได้ยังกินพวกกับพวกกินเนาะ
นั่นนั่น
ดาว ดาวครับ ดาวครับ นี่
ยังล่ะอยากกินน้ำเพื่ออยากกินอิหยังน้อนั่น
เดี๋ยวพอละ
เปิดแล้วหนีด้วยนะ
เอ้ยลูกสาวย่างรอบอยู่ หาแนวกิน <laughs>
ชอบตอนที่เขาเปิดน้ำพ่อก็ปิดลูกเปิดพ่อปิดลูกเปิด
เอาพี่ให้อาหารได้พี่
มันบอกจะวิ่งอ่ะ
สวัสดีก่อนลูกหลานเร็วจ้าเร็วเสียง เสียงเร็ว ดาวสวัสดีครับ
สวัสดี
ดาวดีใจเร็วดาวดีใจ หนึ่ง
เอาหลงก็อยากคือกัน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับ โอ้
โอ้
ดาว
ลงออกมามา
สวัสดีครับ
ดีครับก่อนลูก
เก่งมากเลย น่ารักที่สุดเลย หนูดาว หนูดาวที่เล่นหนูดาวเขาฉลาด
มันแรงมาก พี่พวกกล้าเล่นได้ดิ